ถึงคิว 11 นักโทษยาบ้าจังหวัดเลย จับผู้บัญชาการเรือนจำแหกคุกหนี ช้างสุรินทร์หากินกทมตกท่อระบายน้ำตาย นักเรียนไทยทีมชีวะโอลิมปิกคว้าเหรียญทองจากเยอรมันได้แล้ว เขมรปิดชายแดนติดกับไทยเตรียมการเลือกตั้งใหญ่ในวันพรุ่งนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับมาติดตามในช่วงของข่าวภาคค่ำทางช่อง 9 อสมทในวันเสาร์ที่ 25 กรกฎาคมนะครับวันนี้ได้เกิดเหตุเหมือนกับที่เคยเกิดขึ้นที่เรือนจำกบินบุรีแล้วนะครับเมื่อนักโทษ 11 คนที่เรือนจำจังหวัดเลยนั้นได้จับผู้คุมเป็นตัวประกันแล้วก็มีการหลบหนีไปตอนนี้ยังจับตัวไม่ได้เลยครับ
ค่ะส่วนที่สหรัฐก็เกิดเหตุการณ์ร้ายแรงเช่นเดียวกันนะคะคือมีมือปืนได้กราดยิงเข้าใส่ผู้คนในอาคารรัฐสภาของสหรัฐค่ะซึ่งเหตุการณ์นี้ก็ทำให้มีผู้เสียชีวิต2รายด้วยกันค่ะ
ครับเรามาเริ่มด้วยข่าวในประเทศกันก่อนนะครับ นักโทษที่เรือนจำจังหวัดเลย 11 คนได้หลบหนีออกไปนะครับตอนนี้ตำรวจกำลังตามล่าอย่างกระชั้นชิดทีเดียวเหตุเกิดขึ้นเมื่อเวลาประมาณ 15:10 น.นักโทษคดียาบ้าจำนวน 11 คนซึ่งอยู่ระหว่างการรอคำตัดสินในคดีได้แหกคุกในขณะที่นายจำลองดอกรำเจียกผู้บัญชาการเรือนจำกำลังตรวจความเรียบร้อยโดยใช้มีดจับเป็นตัวประกันพร้อมเจ้าหน้าที่เรือนจำอีก1คนขึ้นรถขนส่งผู้ต้องหาที่ซ่อมอยู่ภายในเรือนจำระหว่างหลบหนียางรถเกิดระเบิดขึ้นที่บริเวณบ้านเซี่ยวอำเภอเมืองผู้ต้องหาทั้งหมดได้หลบหนีไปโดยทิ้งตัวประกันทั้งสองไว้ผู้บัญชาการเรือนจำก็ถูกส่งไปยังโรงพยาบาลประจำจังหวัดในภายหลังนะครับเนื่องจากถูกตีจนสลบแล้วก็มีบาดแผลที่หน้าหลายแห่งส่วนเจ้าหน้าที่อีกคนหนึ่งก็ปลอดภัยสำหรับนักโทษทั้ง 11 คนเจ้าหน้าที่กำลังติดตามอย่างกระชั้นชิดซึ่งก็มีรายงานล่าสุดว่าทั้งหมดได้หลบหนีไปทางอำเภอลี้ครับ สำหรับเรือนจำจังหวัดเลยนั้นปัจจุบันก็มีนักโทษทั้งหมด 900 คนเจ้าหน้าที่ควบคุม 51 คนแต่ในวันเสาร์นั้นจะมีเจ้าหน้าที่ดูแลอยู่เพียง 16 คนเท่านั้นและขณะนี้ยังจับกลุ่มตัวนักโทษที่แหกคุกไปไม่ได้ครับ และได้เกิดเหตุเศร้าสลดเมื่อมีช้างจากจังหวัดสุรินทร์ซึ่งเข้ามาหากินนะครับในบริเวณจังหวัดสมุทรปราการนั้นได้ตกท่อจนเสียชีวิต เหตุสลดใจดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อค่ำวานนี้ขณะที่พลายเศรษฐีได้เสร็จสิ้นจากการตระเวนหากินในย่านจังหวัดสมุทรปราการเดินผ่านถนนสุขุมวิทสายเก่าและก็เกิดพลัดตกลงไปในท่อระบายน้ำบริเวณถนนสุขุมวิทสายเก่าจนหน่วยกู้ภัยและเจ้าหน้าที่หลายฝ่ายได้ระดมความช่วยเหลืออย่างเต็มที่แต่ช้างพลายก็ไม่สามารถจะขึ้นมาได้ต้องใช้รถเครนช่วยกันยกขึ้นมาแต่ด้วยความชราและบาดแผลที่เกิดจากการตกท่อหลายชั่วโมงทำให้พลายเศรษฐีตายในเวลาต่อมาควานช้างและผู้ดูแลได้นำศพไปฝังที่บริเวณหาดอำมลาถนนท้ายเมืองเขตจังหวัดสมุทรปราการโดยก่อนทำการฝังได้ทำพิธีตามความเชื่อด้วยการตัดงาตัดงวงและอวัยวะเพศเพื่อนำกลับไปบ้านเกิดจังหวัดสุรินทร์ท่ามกลางประชาชนที่ให้ความสนใจวิพากษ์วิจารณ์เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นส่วนหนึ่งก็เห็นว่าฝาท่อระบายน้ำตรงจุดเกิดเหตุอยู่ในลักษณะที่โหว่และก็บอบบางเมื่อช้างเหยียบเข้าไปก็เลยเกิดแตกและทรุดตัวจนตกไปตายดังกล่าว
พูดแล้วก็น้ำตาจะร่วงเลย เคยเดินมาทางนี้ก็มีกล้วยมีอะไรก็ให้กิน ก็สงสารสิลูก
มันเป็นสัตว์ใหญ่ด้วย
แล้วปีเดียวกับยายด้วย ยายย่างเขา73เขาก็อายุย่าง73
ตรงนี้ไม่อย่างนี้ไม่อยากให้เขาเอามันมาเดินในเมืองใช่ไหม
ใช่ก็เขามาที่ไรนะ ให้ลูกให้หลานหลอดท้องเขาอะไม่เจ็บไม่ไข้สักคนอะ ก็เคยเขาเคยมามีอะไรก็ให้เขากิน
พลายเศรษฐีเป็นช้างหนึ่งใน4เชือกที่มาจากสุรินทร์ควานช้างได้ใช้ป่าละเมาะชานเมืองสมุทรปราการเป็นที่พักพิงและเป็นศูนย์กลางในการนำช้างออกตระเวนหารายได้ด้วยวิธีซื้ออาหารหรือให้ลอดท้องช้างในย่านใกล้เคียงควานช้างก็ยอมรับว่ารู้ว่าเสี่ยงต่อความปลอดภัยและคำสั่งของทางราชการแต่ก็ต้องทำด้วยความจำใจเพราะไม่มีอะไรจะให้กินอยู่สุรินทร์ก็ตายเหมือนกันช้างไม่มีงานทำส่วนหน่วยงานที่บอกว่าจะช่วยเหลือก็ช่วยแต่เพียงค่ายาในยามที่ช้างเจ็บป่วยเท่านั้น
อ๋อ แล้วอย่างนี้นี่จะกลับกันหมดเลยไหมเนี่ยเกิดอย่างนี้ขึ้นเนี่ย
ไม่แน่นอนหรอกครับ เงินไม่ได้ก็ไม่ไปไม่ได้ฮะแต่เงินได้ก็ไปได้มันไม่มีฮะ
แต่ตอนนี้เขาห้ามเอามันเข้ามาเดิน
ครับรู้แล้วครับเข้ากรุงเทพเขาไม่ได้แล้วครับ
อ๋อ
นั่น ถ้าเข้ากรุงเทพได้มันแถวนี้ก็ไม่รู้ไม่เห็นช้างหรอก
ก็เลย อืมก็ตอนนี้เข้ากรุงเทพไม่ได้ก็เลยพามันมาเดินแถวแถว
ครับ ก็ แถวนอกๆอะชานเมืองเลยเขาว่า
อ๋อนอกๆอ๋อเพราะว่าถ้าไม่เดินนี่ก็ไม่รู้เอาอะไรเลี้ยงมัน